ของแท้ก้อยปลาซิวพี่น้องก้อยปลาซิวเนาะ มามาพี่น้องจวดๆก้อยปลาซิว สบายดีสวัสดี มื้อนี้ก็มากินข้าวเช้าพี่น้องกินข้าวเช้าเนาะมื้อนี้บรรยากาศดีหลายฝนบ่ตกแล้ว นี่เนาะ ของแท้ก้อยปลาซิวพี่น้องก้อยปลาซิวเนาะ มามาพี่น้องจวดๆก้อยปลาซิว บ่มีผักหอม โอ้ของแท้ อันนี้มะเขือพวงก็มีผักโอ้นี่ปลาปิ้งพี่น้อง แจ่วเบิดแล้ว
บ่จัง
<laughs> แจ่วมะกอก โอ้นี่แหละตัวเด็ดพี่น้องก้อยปลาซิวมามาพี่น้องมาจวดนำกันเนาะ โอ้อาหารเช้า โอ้แจ่วได้ไหม แจ่วมะกอก ก้อยปลาซิวกับผักอีเลิศ โอ้ พยายามตอนจามดีมากสะ คมเว้ยบ่ได้เอาขี้ออกเบิดบ่
แต่คันนี้ก็ยังช่วยเลย มันจะมีใกล้ก็ดีหลาย
ตำบักหุ่งเนาะ ขมอำดำ มะเขือนี่ให้กินให้หลายเกิดเย่ ก้อยปลาซิว
แต่คันเขากินเต็มแค่ก็ยังกิน
กินเต็มว่าเสียมันเนาะ
จะซุ้ม
เนาะ
นกอันนี้มันเห็นเขา
เขาก็ตัก
นกอันนี้นะมันคงต้องกินเขา
อยู่กงยม
จะเอาตะข่ายดันอยู่ไปจะถือว่า
เอาไปเอามา
ไปบ่เลยเกลือ ด้วยของเกลือ
เดี๋ยวสวมนั่นครับกว่าครับ ก้อยปลาซิวสดๆ
เลือกเอาไปเลยเลือกเอาหน่อย
ตำหุ่งเนาะ ผักอยู่นี่ กินลูกเกาะเฉย ปลาปีของไปกินเลย
ลูกชายจะมาก็เห็นปากก็ออกขึ้นนะป่า ก็อยากไปโรด
กินแต่ปลา เนี่ยปลากินแต่ปลา โอ้ บ่มีเหล้าขาวเนาะ ของบ่เยอะนะก็ ปลารส ไปกิน
คนได้บีหน่อยหนึ่ง
ปลารสพี่น้องปลารสตัวนี้ โอ้มันเนาะ ข้าวใหม่ปลามันยามเนี่ย
น้ำปลามันรส
ว่าปลาย่าง เผ็ดยังวะนี่บ่ เพิ่งกินจีหนึ่งเสีย ก็ไปเที่ยว
ก็ขึ้นตะกร้านะนี่ไป
กินข้าวเมื่อนั่งกระเบื้อ แก่
มันตั้งมันจะแก่
จะปีนจ้ะหมายว่า
ไอ้ไผ่มอดบ่เลย
อ่ะพี่น้องคำสุดท้ายเนาะ สิเบิดแล้ว โอ้เต็มต้องคำสุดท้าย
แซ่บขนาด บ่ได้กินเฮิง สิได้แต่ผักบ่มีได้ ผักลายแห้งแซ่บ
มันก็ ซื้อผักซูนเบิดโอ้ ปลากระดินพี่น้องปลาคอ สิไปแล้วบ่ ขังปลาคอวะ เผ็ด คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง